อ่ะก็กราบสวัสดีวันนี้พบกับลุงหมานบอลเทพกันอีกเหมือนเคยนะครับ กับวิเคราะห์บอลวันนี้บอลเต็งบอลสเต็ปสองนะครับผม อ่ะเมื่อวานนี้ก็เป็นยังไงกันบ้าง โดนทั้งหมดเลยนะครับเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้สิมาแล้วครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษกลับมาเตะแล้วนะ คิดว่าวันนี้น่าจะวินทั้งคู่เลยแหละนะครับ ราคาไหลสวยด้วยนะครับผม แต่ราคาพูไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่ แต่ว่าราคา แฮนดิแคปเนี่ยไหลสวยๆเลยนะครับ ไปเริ่มคู่แรกเลยดีกว่านะครับ เอเวอร์ตันกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ ราคาเปิดมา ราคาปอนด์นี่ครับ แต่ว่าค่าน้ำค่อนข้างที่จะล้นนะครับในเรทราคาแรก หนึ่งบาทถ้วนๆเลยนะครับ เรทที่สองนะครับ ขยับลงมาโอ้โหยังเยอะเลยนะครับ ไปเพิ่มให้นี่ยังเยอะเหมือนกันนะครับ สิบเก้าตังค์เลยนะครับ วันนี้เอเวอร์ตันมีดีแน่นอนนะครับ เอาได้แน่นอน ส่วนราคาพูนะครับก็ ลด ในเริ่มหน่อยเริ่มหน่อยนะครับ สองบาทสิบตังค์ ราคาหนึ่งคูณสอง อันนี้ก็เพิ่มเป็นสามบาทแปดสิบตังค์ไปแล้ว ส่วนราคา X หรือว่าราคาเสมอนะครับ ก็ลดลงซะงั้นนะแม่ ลงเหลือสามบาทยี่สิบ แต่คิดว่าเอาอยู่นะวันนี้เอเวอร์ตันเอาอยู่แน่นอน เล่นในบ้านแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับ เจอเวสต์แฮม อันดับสิบห้าเจออันดับสิบหกนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับค่าน้ำ ไปดูสถิติที่เจอกันดีกว่านะครับ สถิติที่เจอกันนะครับผม เป็นเอเวอร์ตันนะครับ ชนะไปทั้งหมดสี่เกมเวสต์แฮมก็ชนะสี่เกมเหมือนกันนะครับไม่ห้าเกมนะครับ สูสีมากครับคู่นี้ครับเสมอไปครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ เสมอก็คือเสมอนัดล่าสุดนี่เองนะครับ ที่เจอกันในบ้านของเวสต์แฮมเสมอไปศูนย์ศูนย์นะครับนี่ได้เล่นในบ้านของเอเวอร์ตันกันบ้างนะครับ ฟอร์มเก็บเอเวอร์ตันก็ถือว่าใช้ได้ครับ ชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์มา สามสอง ชนะเลสเตอร์ซิตี้ สี่ศูนย์ เลยนะครับแล้วก็แพ้ อ่าบอร์นมัธใน เอฟ เอ คัพนะครับ ศูนย์สอง เสมอลิเวอร์พูล สองสอง เสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สองสอง เสมอทีมใหญ่ๆนั้นเลยนะครับ ส่วนเวสต์แฮมครับ ชนะหนึ่งเสมอสามขอให้แพ้สามเสมอหนึ่งนะครับ แพ้แมนซิตี้ สี่หนึ่ง แพ้แอสตันวิลล่า สองหนึ่ง เสมอ แอสตันวิลล่า หนึ่งหนึ่ง ในเกมลีกนะครับ แพ้เชลซี สองหนึ่ง แล้วก็กลับมาชนะอาร์เซนอล หนึ่งศูนย์ นะครับ อยู่ไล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 ่เลี่ยกับโซนตกชั้นเลยนะครับ แต่ไม่น่าไม่น่ารอดแล้วเซาแธมป์ตันเนี่ย มีเก้าคะแนนเองนะครับ สามสิบสามคะแนนทั้งคู่เลยเจอกันเองนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ คู่แรกขอฟันธงไปเลยนะครับให้ต่อนะเอเวอร์ตันไปที่ราคาปปนะครับผม ราคาปปนะ ต่อไปคู่ที่สองนะเป็นเซาแธมป์ตันพบกับด้านวูฟแฮมป์ตันนะครับ ราคาเปิดมา เป็นยังไงไปดูกันนะครับ อยู่อันดับสิบเจ็ดนะครับ วูฟแฮมป์ตันเซาแธมป์ตันอันดับยี่สิบท้ายตารางเลยนะครับ ราคาเปิดมาก่อนเนี่ย ราคาปอนะครับ ล่าสุดไหลมาเป็นราคาครึ่งลูกแล้ว ค่าน้ำก็ยังสวยอยู่นะครับ ศูนย์เก้าแปดนะครับ ยิ่งนะครับปูยิ่งฉีกขาดไปเลยนะครับ โอ้โห สวยงามมากนะครับ จากเดิมสองบาทสิบตังค์เหลือเพียงแค่หนึ่งบาทเก้าสิบห้าตังค์แล้วนะครับ มาบนต่อ อย่างวูล์ฟแฮมป์ตันนะ ส่วนเจ้าบ้านเซาแธมป์ตันสี่บาท สิบตังค์ ส่วนราคา X หรือว่าราคาเสมอเนี่ยนะครับ พุ่งกระฉูดอีกแล้วนะครับ จากเดิมสามบาทเจ็ดสิบห้าเป็น สามบาทสี่สิบนะครับ พุ่งกระฉูดลงมาซะงั้นนะครับ แต่ยังอยู่ในหลักในเกณฑ์อยู่นะครับ แม่น้ำก็สวยถือว่าสวยนะครับ สถิติที่เจอกันนะครับวูล์ฟแฮมป์ตัน โอ้โหวูล์ฟแฮมป์ตันชนะเกือบทั้งหมดเลยนะครับไม่มีพลาดนัดเดียวเท่านั้นนะครับวูล์ฟแฮมป์ตันเอาชนะไปได้หนึ่งนัดนะครับ นอกนั้นในวูล์ฟแฮมป์ตันกินขาดเลยนะครับสองสามฤดูกาล สามฤดูกาลซ้อนๆชนะอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่มีแพ้เลยแม้แต่เกมเดียวนะครับ สามฤดูกาล โอ้โห สุดยอดจริงๆนะครับ แต่นี่ เซาแธมป์ตันนะครับ โอ้โห ชนะเกมเดียวนะครับ ชนะเกม เอฟ เอ ครับนะครับ ชนะสวอนซีซิตี้ สามศูนย์ นอกนั้นก็แพ้นิวคาสเซิล หนึ่งสาม แพ้เบอร์ลี่ ศูนย์หนึ่ง แพ้บอร์นมัธ หนึ่งสาม แพ้ไบรตัน ศูนย์สี่ นะครับ ยับแล้วนะครับ ส่วนวูล์ฟแฮมป์ตันนะครับ ก็ถือว่าดีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ แพ้เชลซี สามหนึ่ง นะครับ เราชนะแบล็กเบิร์นโรเวอร์ สองศูนย์
กินข้าวยัง กินแล้ว
แล้วก็ แพ้ลิเวอร์พูล สองหนึ่ง นะครับ แล้วก็ชนะบอร์นมัธ หนึ่งศูนย์ นะครับ ก็เสมอกับบอร์นมัธ หนึ่งหนึ่ง นะครับผม หรือว่าฟอร์มดีกว่าทางด้านเจ้าบ้านนิดหน่อยนะครับ ไม่นิดหน่อยเยอะเลยแหละนะครับ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้นะครับ ไม่ไหวแล้วเซาแธมป์ตันนะครับ ไม่น่ารอดนะ ส่วนวูล์ฟแฮมป์ตันต้องต้องรีบทำคะแนนหนีออกไปนะครับ ต้องรีบทำคะแนนหนีออกไปยี่สิบสามแต้มกับสิบเจ็ดแต้มนะครับ ห่างแค่หกคะแนนเท่านั้นนะครับ ไม่งั้นเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะ กลับไปเล่นใน แชมเปี้ยนชิพอังกฤษเลยนะครับ แต่สามทีมที่เข้ามาใหม่ก็อยู่อันดับสามหมดเลยนะครับหนึ่งสองสามนะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวขอสรุปให้ทั้งสองทีมเลยนะครับ คู่แรกนะครับให้ต่อเอเวอร์ตันที่ราคาปปนะครับ คู่ที่สองนะครับให้ต่อด้านวูล์ฟแฮมป์ตันที่ราคาครึ่งลูกนะครับผม ย้ำอีกทีแล้วกันนะครับ คู่แรกให้ต่อเอเวอร์ตันปป คู่ที่สองให้ต่อด้านวูล์ฟแฮมป์ตันที่ราคาครึ่งลูกนะครับ ชอบก็จัดขัดกันสวนนะครับ เห็นตรงกันค่อยจิ้มนะครับ เห็นต่างก็สวนไม่ได้เลยนะครับ ไม่ว่ากันนะครับส่วนวันนี้ลุงหมาน บอลเทพขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ